สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามได้รับชมช่อง jumnong farm channel นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับที่เป็นมือใหม่ที่กำลังคิดจะเลี้ยงวัวนะครับบางท่านอาจจะสงสัยว่าหญ้ากินนี่สีม่วงนั้นมีวิธีการตัดอย่างไรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการตัดหญ้ากินนี่สีม่วงนะครับ ครับสำหรับวิธีการตัดหญ้ากินนี่สีม่วงนะครับจะไม่เหมือนกับการตัดหญ้าหวานอิสราเอลหรือหญ้าเนเปียปากช่องนะครับที่ต้องตัดชิดเสมอดินแต่หญ้ากินนี่สีม่วงนะครับเวลาเราตัด เราต้องตัดให้มัน สูงจากพื้นดินมานะครับ นี่จะเป็นลักษณะลำต้นนะครับท่านผู้ชม เวลาเราตัดตัดให้สูงจากพื้นดินมา ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นหญ้ากินนี่สีม่วงนะครับที่เพิ่งตัดเสร็จใหม่ๆนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ก็จะตัดสูงจากพื้นดินมาประมาณสัก ครึ่งคืบถึงหนึ่งคืบนะครับท่านผู้ชม ซึ่งหญ้ากินนี่สีม่วงนะครับเวลาเราตัดเสร็จ มันจะไม่แตกหน่อเหมือนกับหญ้าเนเปียปากช่องหรือหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ หญ้ากินนี่สีม่วงเวลาเราตัดเสร็จ มันจะแทงใบใหม่นะครับมาจาก ลำต้นเดิมเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้นะครับ นี่ครับจะเห็นได้ชัดว่า ยอดใหม่นะครับมันก็จะแทงมา บริเวณ ลำต้นเก่านะครับที่เราตัด ส่วนการขยายกอของหญ้ากินนี่สีม่วงนะครับ ก็จะคล้ายๆกับต้นตะไคร้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับ ลักษณะจะคล้ายๆ กับต้นตะไคร้นะครับคือค่อยๆ ขยายกอไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็น หญ้ากินนี่สีม่วงที่ตัดแล้วนะครับมันก็จะโผล่ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวพามาดูทางนี้นะครับจะเห็นได้ชัดนะครับ นี่ครับ พอตัดเสร็จมันก็จะแตก ใบลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับข้อดีของหญ้ากินนี่สีม่วงนะครับที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับท่านผู้ชมก็คือ เป็นหญ้าที่ ทนแล้งมากๆเลยนะครับ หญ้ากินนี่ที่ปลูกบริเวณนี้นะครับ ไม่เคยรดน้ำนะครับท่านผู้ชม เดือนนี้ ปลายเดือนมีนาคมแล้วนะครับจะย่างเข้าเดือนเมษายนแล้ว มันก็ยังงามนะครับสามารถที่จะ เกี่ยวไปให้วัว กินได้ตามปกตินะครับ เป็นหญ้าที่ทนแล้งมากๆแล้วก็ปลูกง่ายมากนะครับท่านผู้ชม สามารถจะปลูกได้ ทั้งการหว่านด้วยเมล็ดแล้วก็แยกเอาหน่อไปปลูกก็ได้นะครับสำหรับหญ้ากินนี่สีม่วง ครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ผมหวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชม บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามได้รับชม คลิปของผมจนจบถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปของผมนั้นมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ